เดี๋ยวว่ากันล่ามาดิ
เดี๋ยวบอกขอนะจับคอนุ
ไปแล้วเท่าไหร่สองใช่ไหม ผ้าด้วยจับผ้าด้วย
อยู่ตรงป่าไม้เลยนะคะ
เลยป่าไม้
เลยมาหน่อยใช่ไหม ป่าตรงนี้ก็เลยป่าไม้
เอ้ยเมื่อกี้
ตรงนี้คือ วิสัยใต้นะคะ
เป็นคนขับใช่ไหมครับ เนาะ
ครับ
คนขับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มัน
ชลบุรีเลยอันนี้ได้ไหมบอลนี้น้องนี่บอลนี้
อะไรนะครับ
ทำไมถึงได้เกิดอุบัติเหตุแล้วมันเป็นยังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อ มาทั้งหมดกี่คนนะครับ แล้วจะไปไหนกันนะครับ
จะไปหลังสวนครับ
ตรงนี้มันเป็นโค้งพอดีแล้วน้องมาเร็วหรือเปล่าหรือว่าไง
อะไรนะครับ
น้องขับมาเร็วไหมหรือว่าพอประมาณ
พอประมาณครับ
พอประมาณเนาะ มาจากไหนกันนะครับ
มาจากหลังแตนครับ
ที่ไหนครับ
หลังแตนครับ
หลังแตนอ๋อที่กระบุรีเหรอ
ครับ
อ๋อ ครับครับ จะไป หลังสวน
จะไปหลังสวนครับ
เจ็บเยอะป่ะน้องพี่ มี คนข้างสาหัสอยู่หนึ่งราย
ได้แล้ว เดี๋ยวเลยเอาดูไปเลย
ที่บอกนะคะก็คือเป็นรถกระบะอีซูซุดีแม็กสีขาวตอนครึ่งนะคะ
เดี๋ยว
ระเบิดอย่างดีเลย มันระเบิดอย่างดีเลย